สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองนะคะช่วงนี้เดี๋ยวจะมาคุยประเด็นมีเรื่องของเตือนภัยแล้วก็เรื่องเมื่อสักครู่ที่ก่อนปิดเบรกนะ
ครับ
เออว่าเรื่องสามีภรรยากันลักทรัพย์กันเนี่ยจะได้ไหมแต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมทางบ้านที่มีประเด็นเรื่องกฎหมายที่สงสัยอยู่นะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามและพูดคุยกันได้สดสดหน้าไมค์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า นะคะส่วนปัญหาในเรื่องของยาเสพติดหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมในการติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบราชการหรือว่าเอกชนนะคะท่านสามารถส่งข้อความมาทางแฟกซ์ก็ได้ถ้าไม่โทรเข้ามาคุยกันนะคะเขียนรายละเอียดนะคะแล้วก็ส่งแฟกซ์มาที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง ห้า นะคะเราจะส่งเรื่องให้อาจารย์โสพลแล้วก็ส่งเรื่องต่อไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะคะอ่ะเมื่อกี้คุยเอาไว้เรื่องลักทรัพย์ระหว่างสามีภรรยานะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก
ครับ ครับ
นะคะกฎหมายเว้นไว้คือเว้นอย่างไรนะคะ
ก็ถ้าเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับกฎหมายบอกว่ามีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษครับ
ค่ะ คือมีความผิด
ครับ
แต่ไม่ต้องรับโทษ
ครับ
ผิดยังไงถ้างั้นไม่ต้องคือมีความผิดแต่ไม่รับโทษอ่ะ
ก็คือมีความผิดเขาอาจจะไปใช้ในทางกฎหมายแพ่งเผื่อจะเรียกร้องเอาทรัพย์คืนอาจจะเป็นละเมิดอาจจะเป็นผิดตามกฎหมายแพ่งไปแต่ประมวลกฎหมายอาญานี้ก็คือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษครับ
ค่ะ ค่ะ อืม นะ เอาสมมุติว่าสามีเอาเงินภรรยาไปใช้เนี่ยนะไปไปอะไรอ่ะไปแถวรัชดาก็ได้เอาใกล้ๆหน่อยแล้วเงินหมดเนี่ยจะไปตามเอาคืนได้ไหมอ่ะ
ยกเว้นให้ ครับ ครับ
<laughs> เออในคดีแพ่งนี่ไปตามเอาทรัพย์คืนนี่ถ้าจะยากนะละลายไปหมดแล้วอ่ะเออเอาทรัพย์ไปละลายหมดแล้วนะคะแต่ไม่มีความผิดนะคือผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ
ยากครับ ครับ ครับส่วน ส่วนพ่อ พ่อแม่กับลูกก็สาม
ค่ะ เออ
กฎหมายเขาเขียนไว้ว่าว่า มี
ยังไงอ่ะ
ก็
คือลูกสมมุตินะไปขโมยเงินนะพูดง่ายๆไปล้วงกระเป๋าคุณแม่มาอย่างเงี้ยอ่ะหายไปสักห้าหมื่น
ครับ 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 ครับ
เออล้วงดีคุณแม่พกเดือนวันละแสน
ครับ
หายไปสักห้าหมื่น
ก็ปกติจะมีความผิดแต่
มีไหม
กฎหมายเขามีข้อยกเว้นไว้ว่าถ้าเป็นการกระทำของพ่อกับทำกับลูกลูกทำกับพ่อแม่ทำกับลูกนี่ก็
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
กฎหมายบอกว่าขอให้เป็นความผิดอันยอมความได้ครับ
อ๋อก็คือเป็นกรณีพ่อแม่ลูกกันจริงๆนะ
เฉพาะกรณีนี้ครับ ครับครับ
คือถ้าเป็นลูกบุญธรรมแล้วเขาไม่จดทะเบียนรับคุณคุณไปเอาเนี่ยเขาอาจจะลักทรัพย์ได้แต่ถ้าจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมหรือว่าเป็นลูกจริงๆเนี่ยนะไปจิกบ้างจิกหน่อยก็คงจะไม่เป็นไรนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาเด็กๆนี่ก็จิกไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะกระเป๋าคุณพ่อ
ครับ ครับ แต่พ่อต้องพ่อแม่ต้องยอมนะถ้าพ่อแม่ไม่ยอมนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
นะนี่ถ้ารู้ว่าผิดอะ อ๋อคุณพ่อแม่ต้องยอมด้วยใช่ไหมเออกฎหมายว่าอย่างนั้นคือสมมติว่าถ้าพ่อแม่ไม่ยอม
ครับ ครับ
เอาผิดลูกนี่ก็สามารถเอาผิดได้
ใช่ครับแต่ก็คงไม่ค่อยมีครับที่จะเอาลูกเข้าคุก
อ๋อ นะ เออลำบากแหละนะปกติลูกทำผิดนะก็ต้องไปวิ่งเต้นนะเออเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
นะก็
แล้วผมมีฎีกาที่เกี่ยวข้องกับฉ้อโกงกับลักทรัพย์มาอธิบายให้ฟังครับ
ค่ะ อืม ค่ะเป็นยังไงคะ
ก็มีฎีกาหนึ่งเกี่ยวกับลักทรัพย์ในห้างสรรพสินค้านะครับ
ค่ะ
ก็มีคดีที่เอาลังน้ำปลาเปล่าใช่ไหมครับ แล้วก็
ลังน้ำปลาเปล่า
ไปขโมยเอาเหล้า มาใส่ลังน้ำปลา
ค่ะ
แล้วก็ยกมาที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ให้เขาคิดราคาลังน้ำปลา
อ่า
อย่างนี้ศาลฎีกาบอกว่าเป็นลักทรัพย์ครับ ไม่สามารถยอมความได้ครับ
อ๋อ คือไปถ่ายเอาเหล้าที่อยู่ในขวดในห้างนะแล้วก็มาใส่ขวดน้ำปลาแล้วคุณก็ปิดฝาใส่ลังน้ำปลา
ครับ ครับ ใส่ลังใส่ลังใส่ลังน้ำปลาครับแล้วก็เอาลังน้ำปลามาคิดคิดราคาลังน้ำปลา
แล้วก็เพื่อจะออกมา คือสมมติว่าเหล้าขวดละพันพันพันแต่ลังน้ำปลาเนี่ยคือน้ำปลาขวดละห้าสิบบาทแต่ว่าคิดราคาเป็นห้าสิบบาทแทน
ใช่ครับ ครับ เนี่ย
อันนี้มันก็ลักทรัพย์เห็นเห็นใช่ไหม
อันนี้เป็นเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ครับ
อ่า
แต่กรณีที่ไปซื้อเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปเปลี่ยนป้ายราคาเอาราคาที่ราคาต่ำกว่ามาติดแทน
อ่า สมมติว่า อ่าสมมติว่าตัวละห้าพันแต่เอาตัวละห้าร้อยมาติดแทน
สมมติ ใช่ อย่างนี้ถือว่าเป็นฉ้อโกงครับ
อ่า เอาเป็นช่อโกงเอาทำไมไม่ลักทรัพย์เหมือนกับไอ้น้ำ
ครับ ก็แปลว่าเอาป้ายราคามาหลอกลวงให้เจ้าของร้านเขาคิดราคาที่ต่ำลงใช่ไหมครับ
อ๋อ
เขาก็ได้ไปซึ่งประโยชน์ คือเขาหลอกลวงนะครับ
อ่า ค่ะเป็นการช่อโกง
ใช่ ก็คือเป็นการได้ราคา
เป็นกลยุทธ์ พูดง่ายๆว่าการช่อโกงเนี่ยมันต้องมีกลยุทธ์นะคะในการพลิกแพลงให้เขาจากผิดเป็นถูกจากราคาให้เขาสับสน
ใช่ แต่ว่าแต่ว่า ครับ แต่ว่าถ้าน้ำปลาคนคนขายเขาคิดว่าเป็นน้ำปลาใช่ไหมแต่คุณไปลักเหล้าเขาก็ถือว่าคุณเป็นลักทรัพย์คือก็คือเหล้า
อ่า ค่ะ อ่า อ่า
ก็ก็เป็นความผิดฐานลักทรัพย์จะคล้ายๆกันครับ
อ๋อ จะคล้ายๆกันนะก็จะมีคือช่อโกงกับลักทรัพย์เนี่ยต่างกันเล็กน้อย
ครับ ครับ
ในมุมมองในแง่ของกฎหมายว่าอย่างไรนะคะที่สำคัญไม่แนะนำให้ทำทั้งสองอย่างนะไม่ว่าจะลักทรัพย์ไม่ว่าจะช่อโกง
ครับ ครับ
เออนะคะก็ต้องระวังเออเป็นความผิดทั้งนั้นเออนี่เมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้สิไม่ใช่เมื่อวานก่อนข่าวนี้อ่านไม่ทันท่านทนายนะคะมีข่าวเตือนภัยนะสำหรับสาวๆนะคะหนุ่มๆด้วยหรือว่าสาวประเภทสองเออวัยรุ่นอย่างนี้ชอบแชทนะคะติดโทรศัพท์มือถือนะเห็นเรามีคลิปคลิปนี้บอกว่าโดนฉกระหว่างที่แบบว่ากำลังนี่เลยเดินแชทริมถนนแล้วดูพฤติกรรมของโจรนะเป็นยังไงได้เห็นหรือเปล่าคลิปนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ
เป็นความผิดทั้งนั้นครับ ครับ หนุ่มๆก็มีครับ ครับ ครับ
อ่าขอดูเลย นะคลิปนี้มีมาเมื่อวานนี้นะคะ แต่เสียดายมุมกล้องนะรับตาไปนิดนึง
นี่น่าเป็นกล้องของทาง
ค่ะอันนี้กล้องน่าจะเป็น
ที่ติดตามถนนนะครับ
ตามถนนใช่ไหมคะอ่าหนุ่มเสื้อแดงนี่คือเรียกพวกพวกนะ อ่าเมื่อวานบอกว่าเอามาทางลอดทางโปง คงจะเพลินคงจะเล็งอยู่นานนะว่าแชร์แล้วไม่สนใจใครจริงๆอ่ะเออนะนี่มีมอเตอร์ไซค์มารับนะคะอ่ะเหมือนก็ปกตินะขับย้อนสอนด้วยนะ
ครับ ครับ
อ่านี่ผิดกฎหมายขับย้อนสอนด้วย แต่ย้อนสอนไม่ย้อนสอนธรรมดานะขากลับมานี่ ดูสิเอ
วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ
อ วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งกระชากกัน
รองเท้าก็ไม่
รถกระจายอะไรกระจุยกระจาย
ครับ
นะคะเอาว่ากันไปนะดูสิเหลือแต่รองเท้าซากก็ไม่มี
ครับ
คือแบบเนี้ย ถ้าไปล้มเป็นล้มกลางถนนนะได้รับอุบัติเหตุไม่รู้ว่าได้คืนป่ะตกลงนะเดี๋ยวไปตามข่าวให้หน่อยแล้วกันทีมงานจริงๆแล้วเนี่ยการแชร์ลักษณะแบบนี้นะแหมเราก็ไม่รู้จะเตือนเราคนหนึ่งก็เป็นคนที่เล่น
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่านั่งเล่นดีกว่าไหมคุณไปเดินเล่นแบบนี้นะกระเป๋ากระเป๋าเนี่ยโดนฉกอันนี้
อันตรายครับ
อันนี้ถือว่าวิ่งราวมาสองคน
ถือว่าวิ่งราวทรัพย์ครับ
วิ่งราวทรัพย์นะคะแต่ว่า
ครับ ก็คือฉกฉวยเอาซึ่งหน้าครับ
อ่าคือ
ก็ถือว่าเป็นวิ่งราวทรัพย์
ซึ่งหลังนะเนี่ยเพราะว่าเดินตามหลังมา
ครับ ก็ไม่รู้ว่าข้างหลังข้างหน้า ถ้าถ้าผู้เสียหายเขารู้ตัวก็ถือว่าเป็น
ค่ะ คือแบบนี้คือคือเขาวิ่งตามใช่ไหมคะแล้วก็ภาพจับได้แบบนี้นะเจ้าหน้าที่ตำรวจขาจับตัวให้ได้นะไม่อย่างนั้นจะเสียชื่อเสียงอีกนะ
ฉกฉวยเป็นการฉกฉวยครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นชิงทรัพย์ แต่แต่ถ้ามีการข่มขู่แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายก็จะเป็นชิงทรัพย์ไปครับ
ค่ะ อ่า อืมแต่นี้ยังไม่ทันข่มขู่ค่ะเท่าที่ดูนะน่าจะเพลินๆอยู่แล้วก็คงกระชากจากมือเลย
ครับ อันนี้ก็ พฤติการก็คือกระชากฉกฉวยจากมือครับ
อ่าแล้วก็อันนี้สองคนร่วมกัน
ครับ ครับ ก็เป็นวิ่งราวทรัพย์ครับ
วิ่งราวทรัพย์นะคะก็ผิดกฎหมายกันไปแต่ก็อยากหยิบมาเตือนภัยแหละเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริงๆนะคะ
ครับ ครับ สมัยนี้เดินไปไหนมาไหนต้องมองให้กว้างๆครับ
เออ
เพราะว่าอันตรายทางนั้นไม่รถชนก็จะมีโจรฉกชิงวิ่งราวอย่างนี้ครับ
คือลักษณะแบบนี้นะสมัยก่อนจะมีคนที่เดินในห้างเห็นไหมที่เป็นคลิปมาก่อนเหมือนกันเดินเดินไปตกไปในสระว่ายน้ำเออในในอ่างในห้างเงี้ยเพราะว่ามัวแต่แชทไงมัวแต่เล่นมัวแต่แชทคือพฤติกรรมแบบนี้มันมีเยอะมากอ่ะบางคนเล่นเล่นแล้วก็เพลินแบบโจรมากระตุกปุ๊บไปอ่ะ
ครับ ครับ เดิน เดินไปที่เปลี่ยวๆบางครั้งผมไปคนเดียวผมก็ยังกลัวต้องรีบวิ่งต้องรีบเดินครับเพราะว่าอันตรายมากครับ
อ่ะ ใช่ไหมโอ้อย่าไปชะล่าใจนะคะเดี๋ยวนี้กลางวันกลางคืนมันโจรผู้ร้ายเนี่ยมันเยอะ
ครับ
นะตามมุมตึกนี่ก็เยอะอยู่นะ
เพราะ โทรศัพท์สมัยนี้ก็ราคาแพงนะ พวก iPhone iPhone นี่ก็หมื่นสองหมื่นทั้งนั้นเลยครับ
อ่า ก็นั่นสิทำไม
ได้เครื่องเดียวก็พอแล้วครับโจรมันก็เลย
ใช่ไหมอาจถือว่าสองหมื่นกว่าตบไปปุ๊บขายสามพันสี่พันห้าพันก็ถือว่าได้ตังค์แล้วนะ
ง่ายด้วยครับ ครับ
เออแล้วที่สำคัญนี่แบบว่ามันน่าเศร้าอ่ะโทรศัพท์ซื้อมาแพงใช้บางคนบอกว่าเพิ่งซื้อถอยมาไม่กี่วันเออโดนไปซะละ
ผ่อนยังไม่หมดเลย ต้องระวังครับ
นะคะก็ฝากกันเอาไว้แล้วกันเป็นในเรื่องของเตือนภัยนะคะเอามาในแง่ของกฎหมายกันต่อนะคะสำหรับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะอันนี้เขาบอกว่าต้องการเปลี่ยนนามสกุลของลูกชายค่ะแต่ว่าคุณพ่อเขาไม่ยินยอมท่านทนายมีวิธีการอย่างไรดีคะ แต่จริงๆเปลี่ยนนามสกุลนะ ทำไมคุณพ่อไม่
เปลี่ยนไปใช้ของพ่อหรือว่าเปลี่ยนไปใช้ของคนอื่นครับ
คือโดยธรรมชาตินะเวลาเกิดมาถ้าเป็นคู่จดทะเบียนสมรสเนี่ย
ครับ
คุณหมอเขาจะใส่นามสกุลคุณพ่อแต่เท่าที่ดูนี่รายละเอียดให้มาไม่ไม่เยอะนะอาจจะหย่ากันหรือว่าร้างกัน
ถ้าหย่ากันอะไรต้อง
เออ
เขียนไว้ในสัญญาหย่าเลยครับ ว่าจะขอเปลี่ยนนามสกุลหรืออะไรเนี่ยแล้วฝ่ายเป็นฝ่ายที่จะปกครองดูแลบุตร
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่ฝ่ายนั้นก็มีสิทธิ์จัดการได้ครับ
จริงๆทำไม่ยากนะแต่ว่าลองเจรจาดูเพราะว่าสิทธิ์ในความปกครองบุตรบุตรเนี่ยนะคะลูกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ใน ทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าคุณแม่ก็มีสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าเหตุผลที่ว่า
คุณแม่มีสิทธิ์อยู่แล้วครับแต่ถ้าคุณพ่อยังมีสิทธิ์อยู่ก็ต้องจัดการร่วมกันนะครับ
นะคะลองคุยเจรจาก่อนดีไหมอย่าเพิ่งใช้กฎหมายเข้ามาเลยสงสารลูกนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงอยากจะเปลี่ยนนามสกุลนะคะแต่บางคนก็ตั้งนะนามสกุลตัว
ครับ ครับ ครับ
ตัวเองก็มีนะคะแต่ถ้าโตแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าลูกยังเล็กอยู่เนี่ยก็ต้อง ลองดูละกันเดี๋ยวจะเป็นปัญหาสังคมตามมานะคะอันนี้ดีกว่าเขาบอกว่า รบกวนปรึกษาเรื่องเงินประกันตัวนะคะของผู้ต้องหาคดียาเสพติดหน่อยค่ะ โดยที่ศาลตัดสินเนี่ยให้จำคุกสิบเอ็ดเดือนนะคะแต่ว่าได้ทำเรื่องขอประกันตัวออกมาถ้าเกิดผู้ต้องหาเนี่ยไปเสพยาเสพติดอีกเนี่ยแล้วโดนจับอีกทีเนี่ย เงินประกันที่ประกันไว้ของเก่าเนี่ย
ครับ
จะได้คืนไหมหรือว่าเอาไปใช้ประกันต่อเนื่องได้คะท่านทนายเออ
ก็เงินประกันตัวเขาเขาจะเรียกว่าการปล่อยชั่วคราวแบบมีประกันนะครับศาลก็จะวางหลักเกณฑ์ไว้ว่าการปล่อยตัวแล้วก็ให้นำตัวมาส่งในวันที่ศาลนัด
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็จะวางหลัก หลักเกณฑ์อะไรไว้ว่าห้ามไปยุ่งข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอีกถ้ายึด
อืม
ก็เป็นการผิดสัญญาประกันครับแต่ถ้าศาลไม่ได้กำหนดอะไรไว้ก็
ค่ะ
ก็ได้คืนครับถ้าพาตัวมาส่ง
คือ หนึ่งถ้าเงินที่วางที่ศาลนะคะคุณออกไปใช้ชีวิตอ่ะสมมติว่าศาลยึดเงินเอาไว้อ่ะหนึ่งแสนบาทนะคะออกไปทำตัวดีนะโดยกำหนดเนี่ยสิบเอ็ดเดือนคุณใช้ชีวิตตามปกติแล้วไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีที่คุณก่อ
ครับ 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 ครับ
นะเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเนี่ยศาลท่านก็อาจจะให้คืนแต่ถ้าไปทำอีก
ครับ
ในระหว่างที่ประกันตัวเองออกมา
ก็ ก็ถือว่าถ้าศาลวางวางหลักเกณฑ์ไว้ก็ถือว่าผิดหลักเกณฑ์ก็มีการปรับ
อ่า อาจจะโดนปรับและยึดเงินได้ใช่ไหมคะอาจจะไม่ได้คืน
ปรับ เงินประกันครับ อาจจะไม่หมดอาจจะปรับบางส่วนก็ได้ครับขึ้นอยู่กับศาลครับดุลพินิจของศาลครับ
อืมนะคะ เออที่สำคัญคุณแฟนค่ะที่ถามมานะก็น่าจะเป็นห่วง แฟนตัวเองหรือเปล่านะหรือว่าสามีหรือเปล่านะคะก็ดูเขาหน่อยละกันแค่สิบเอ็ดเดือนเองนะคะอย่าไปให้ไปโดนคดีอีกเลยนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะยาวทีนี้ไม่ใช่ว่าศาลนั่นนะ
ครับ ถ้าศาลตัดสินแล้ว ก็
โอ้
น่าจะไปขอคืนได้นะครับถ้าตัดสินให้จำคุกอยู่ระหว่างช่วงอุทธรณ์หรือฎีกาถ้าไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกาก็คดีถึงที่สุดก็ไปขอคืนได้ครับ
อืม ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยเงินที่วางที่ศาลถ้าจบคดีหรือว่าทำคดีสิ้นสุดเนี่ยเราก็ไปทำเรื่องขอคืน
ครับ ใช่ครับ เป็นการประกันไว้ไม่ให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยหลบหนีเฉยๆครับ
นะคะเขาไม่ยึดเงินคุณไปหรอกค่ะ
ครับ ถ้าเสร็จเสร็จเรื่องแล้วก็ไปขอคืนได้ครับภายในหนึ่งเดือนครับ
อ่า นะคะไปไปลองดำเนินการดูแล้วกันนะคะแต่ที่อย่างที่บอกอ่ะถ้าเกิดคุณกระทำความผิดซ้ำอีกก็อาจจะโดนหักไปไม่ได้เงินคืนตามจำนวนเดิมนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะอีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าเป็นหนี้ธนาคารแล้ว นะไม่ได้จ่ายมาประมาณแปดงวด
ครับ
นะคะปรากฏว่าทางธนาคารได้มีหนังสือนะคะไปยังผู้ค้ำประกันว่าจะมีการสืบทรัพย์นะคะคราวนี้ถามมาว่าควรทำอย่างไรดีก่อนที่จะมีการสืบทรัพย์คะเอ๊ะสืบทรัพย์นี่คืออะไรท่านทนาย
ครับ สืบทรัพย์ก็หมายถึงว่าถึงขั้นการศาลตัดสินแล้วถึงขั้นบังคับคดีแล้วครับ
ค่ะ
เจ้าหนี้ก็จะไปหาทรัพย์ว่า ลูกหนี้มีอะไรถ้าลูกหนี้ไม่มีก็จะไปหาของผู้ค้ำ
อ่า
เพราะเขาจะฟ้องร่วมกันแล้วก็ไปหาของผู้ค้ำถ้าผู้ค้ำมีอะไรนี่เขาก็จะไปยื่นหนังสือให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนำยึดทรัพย์สิน
ค่ะ
ที่ดินรถยนต์อะไรพวกนี้ครับ
อืม นะคะแต่ที่ว่ามีวิธีแนะนำมาสมมติว่าอันเนี้ยเขายื่นหนังสือไปที่ผู้ค้ำแล้ว
ครับ
นะควรเริ่มต้นจะทำอย่างไรดีถ้าเจอกรณีแบบนี้
ก็ถ้ามีการสืบทรัพย์เราก็ต้องไปดูว่าศาลเขาตัดสินให้ชำระหนี้กี่บาทกี่บาทแล้วก็เป็นกี่เดือนกี่เดือนครับ
ค่ะก็
ถ้าคดีถึงที่สุดแล้วก็ต้องไปชำระหนี้ตามคำพิพากษา
ไม่ถึงคนค้ำใช่ไหมเอาตรงนี้
ก็ทั้งคนค้ำทั้งลูกหนี้แหละครับแต่
คือ
ถ้าจะให้ดีลูกหนี้ต้องไปอย่าให้คนค้ำต้องลำบากนะครับ
อ่ะ <laughs> ประเด็นเวลาที่เกิดหนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคนค้ำเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแหมไอตอนมาเรียกให้เขาช่วยนะ
ครับ ครับ
ไปค้ำให้หน่อยไปนู่นไปนี่นั่นให้หน่อยเนี่ยจะไม่ค่อยแบบว่า
ครับ
พอเขาไปค้ำให้คุณง่ายๆอ่ะแล้วเวลาเป็นประเด็นคุณจ่ายไม่ไหวคุณไม่ผ่อนส่งให้เขาเนี่ย
ครับ ต้องรับผิดชอบครับ
เออเขาก็ต้องมารับผิดชอบด้วยนะประเด็นตรงนี้
ถ้าคุณไม่ไปไม่สนใจนี้ถ้าผู้ค้ำโดนยึดทรัพย์ไปแล้วก็เขาก็สามารถที่จะมาไล่เบี้ยเอากับ
เออ
ลูกหนี้ได้
ตัวลูกนี้ได้อีกทีหนึ่งอ่า
ครับถ้าถ้าเป็นผมผมก็จะไปเรียก
ค่ะ
เรียกดอกเบี้ยเรียกอะไรค่าเสียหายอีกก็
อ๋อ
จะเพิ่มหนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับไม่ได้ไม่ได้หลุดไม่ได้รอดเลยครับ
คือ สมมติว่าถ้านี่ห้าหมื่นคุณไปค้ำให้นะคะปรากฏว่าคนค้ำเนี่ยเขาจ่ายแทนคุณไปแล้ว
ครับ ครับ ไปจ่ายแทนก็เอาหลักฐานการจ่ายครับ
อ่า ค่ะ
มาให้ทนายไปฟ้องศาลฟ้องลูกหนี้ครับ
ไปฟ้องต่อได้อีก นะคะว่าให้คุณชำระหนี้คืนอาจจะไม่ใช่แค่ห้าหมื่นเพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าดอกเบี้ยค่าอะไรของเขา
ครับ ครับ
นะคะอาจจะเพิ่มขึ้นมานะคะอันนี้เตือนในเรื่องของผู้ที่เรียกว่าเป็นทั้งลูกหนี้ที่ไปหาคนค้ำมา
ครับอย่าหัวหมอครับลูกนี้
ดูแล เออนะก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับเบรกนี้นะคะเดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งเบรกนะคะใครที่ยังมีประเด็นสามารถโทรเข้ามาได้ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
รายการคลายทุกข์ประชาชนเป็นรายการที่เสนอเนื้อหาเกี่ยว